สวัสดีครับ พบกับสุดเด็ด 7 อันดับกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยครับหมูแสนดีครับมีความภูมิใจนำเสนอนะครับที่จะมาเล่าเรื่องของชื่อสุนัขครับอยากจะรู้ว่าในเมืองไทยเนี่ยใช้ชื่ออะไรกันเยอะที่สุดนะครับเราก็ไปได้ข้อมูลมาจากกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ใน Facebook ครับเขาชื่อ Gluta Story Club นะฮะเขามีการรวบรวมจาก 3,000 สมาชิกนะฮะว่าถ้าตั้งชื่อน้องหมาแล้วเนี่ยน้องหมาของคุณจะชื่อว่าอะไรกันนะครับก็ไล่เรียงมาจัดอันดับเราได้ข้อมูลมาเราเลือกมา 7 อันดับที่จะมาเล่าสู่ให้คุณฟังนะครับแต่ก่อนจะเข้าไปสู่ชื่อในแต่ละอันดับมาเล่าให้ฟังก่อนดีกว่านะครับว่าหมูแสนดีเลี้ยงหมาชื่ออะไรกันบ้างนะครับตัวแรกนะครับก็คือชื่อน้องยีครับ ตัวที่ 2 ชื่อการ์ตูนครับ ตัวที่ 3 ชื่อข้าวตังซึ่งทั้ง3เนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่น้องเฮงเฮงกับน้องยาย่านะครับ2ตัวเท่านั้นเองนะครับซึ่งในการตั้งชื่อแต่ละชื่อเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปที่แต่ละคนสร้างสรรค์กันขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นชื่อของอาหารชื่อขนมชื่อเครื่องดื่มนะครับชื่อที่เป็นฝรั่งนะครับหรือชื่อ ที่ตั้งตามสีสันและก็รูปร่างของเขานะครับอย่างสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกเจ้าดำเจ้าด่างเจ้าแต้มเจ้าเตี้ยเจ้าตูบอะไรแบบนี้นะครับง่ายๆนะครับแต่สมัยนี้ก็มีความ create มากขึ้นนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทั้ง 7 อันดับชื่อสุนัขที่ยอดนิยมในเมืองไทยมีอะไรกันบ้างไปกันเลยครับ สุดเด็ด 7 อันดับชื่อน้องหมายอดนิยมของคนไทยครับอันดับ 7 ได้แก่ ถุงเงินครับ ชื่อถุงเงินนี้นะครับก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งของคนไทยเลยครับที่ชอบเอาเรื่องของทรัพย์สินนะครับความร่ำรวยอะไรต่างๆมาตั้งชื่อเพื่อเพิ่ม ความเฮงความรวยให้กับตัวคนเลี้ยงนะครับถ้าเป็นกลุ่มนี้นะครับก็จะมีเจ้าถุงเงินถุงทองเจ้าลัคกี้เจ้าโชคดีนะครับเจ้าสตางค์อะไรต่างๆนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสไตล์หนึ่งแล้วกันครับมีทั้งหมด103ตัวนะครับจากทั้งหมด 3,000 ตัวครับ สุดเด็ด7อันดับชื่อน้องหมายอดนิยมของคนไทยนะครับในอันดับที่ 6 มีทั้งหมด115 ตัวจาก 3,000 ตัวนะครับนั่นคือมอมแมมครับมอมแมมก็เป็นการตั้งชื่อเรียกสุนัขนะครับตาม รูปร่างลักษณะผิวพรรณของเขานะครับซึ่งสีก็อาจจะดูผสมกันดูแล้วมันดูหลายสีดูเลอะเทอะอะไรไปนิดนึงนะครับเขาก็เลยเรียกง่ายๆว่าเจ้ามอมแมมนะครับซึ่งก็เป็นการตั้งชื่อตามสีสันนั่นเองนะครับอาจจะมีเจ้าแต้มนะฮะเจ้าลายเจ้าเสือหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นการตั้งชื่อตามรูปร่างลักษณะของเขานะครับอันดับที่ 6 ต่อไปเป็นอันดับ 5 นะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่อันดับ 5 นะครับ ขอโชว์คลิปของน้องเฮงเฮงให้ดูนิดนึงก่อนนะครับ นี่มันที่ของน้องอ่ะ เข้าใจไหม มันไปอยู่อันนู้น นู่นไปอยู่อันนู้น เข้าใจไหม นี่ไม่ใช่ของเฮง ของเฮงอันนู้น นี่ที่ของน้อง ไปออกไป ออกไปเร็ว นู่นนู่นไปอยู่นู่น มา มาออกมานี่เร็ว มา มานี่เร็ว มา เร็ว มานี่ค่ะ สุดเด็ด 7 อันดับชื่อน้องหมายอดนิยมของคนไทยในอันดับที่ 5 ได้แก่ กาแฟครับ มี 116 ตัวจาก 3,000 ตัวนะครับ เจ้ากาแฟครับก็เป็นหมวดของการตั้งชื่อสุนัขในลักษณะของอาหารการกินหรือเครื่องดื่มนั่นเองนะครับ กาแฟฮิตมาก นอกจากกาแฟแล้วก็ยังมีชื่ออื่นๆ เช่น น้องมอคค่า ลาเต้ โอวัลติน อันนี้ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งของชื่อกลุ่มนี้นะครับ มีหมาของใครชื่อกาแฟบ้างครับ อันดับที่ 4 ครับของชื่อน้องหมายอดนิยมของคนไทยได้แก่ ไข่ตุ๋นฮะ อันนี้เป็นหมวดอาหารเลยนะครับ มีทั้งหมด 118 ตัวจาก 3,000 ตัวเลยนะครับ นอกจากชื่อไข่ตุ๋นที่เป็นหมวดอาหารนี้แล้ว ยังมีไข่เจียว ไข่ต้ม ไข่ดาว หลากหลายเมนูไข่เลยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเมนูอื่นๆอีกนะครับ แล้วหมาของคุณหรือเพื่อนบ้านของคุณนะครับ มีใครชื่อไข่ตุ๋นบ้างครับ เม้นเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนจะเข้าอันดับต่อไปนะครับ ขอโชว์คลิปของน้องหมาของหมูแสนดีตัวหนึ่งก็คือน้องยาย่าครับ ให้ดูนิดนึงนะครับ
ถามก่อนเอานี้ไหมเอาไหมเนี่ยเอาไหม ฮะเอาเนี่ยเอาไหมเอาไหม เอาไหนเอานี้ไหม นี่ไหมเอาทำไงก่อนทำไงก่อน ขอก่อนขอก่อนอ๋อ เดี๋ยวให้นะเดี๋ยวให้นะ
ลำลำแต่แต่ลำแต่แต่ลำแต่แต่จ้าลำลำแต่แต่ลำแต่แต่ลำแต่แต่ ชาดีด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 า
มาสู่อันดับที่ 3 ครับของชื่อสุนัขยอดนิยมของคนไทยนะครับ ในอันดับที่ 3 นี้นะครับจากการสำรวจเนี่ยมีทั้งหมด 256 ตัวนะครับจาก 3,000 ตัว ชื่อของเขาก็คือแพนด้านั่นเองครับ ชื่อแพนด้านี้น่าจะตั้งมาจากรูปลักษณ์และลักษณะของเขานะครับ นั่นก็คือตาของเจ้าหมาตัวนี้เนี่ยน่าจะต้องเหมือนมีจุดดำๆ2จุดอยู่บนตานั่นเองครับ ซึ่งมันใกล้เคียงกับหมีแพนด้านั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งชื่อเพื่อ จำง่ายๆนะครับ แล้วก็ดูน่ารักนะฮะ เจ้าแพนด้ามันก็เป็นสัตว์ที่น่ารักด้วยเช่นกันนะครับ แล้วหมาของคุณล่ะชื่อแพนด้ามีไหม มาสู่สุดเด็ด 7 อันดับของชื่อสุนัขยอดนิยมของคนไทยนะครับ อันดับที่ 2 อันดับที่ 2 นี้เป็นชื่อขนมครับ ได้ไปทั้งหมด 268 ตัวจาก 3,000 ตัวนะครับ นั่นก็คือชื่อบราวนี่นั่นเองครับเป็นขนมยอดฮิตด้วยแล้วก็เป็นชื่อสุนัขยอดฮิตด้วยเช่นกันนะครับ ชื่อดูฝรั่งฝรั่งนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มนี้แล้วเนี่ยก็จะต้องมีทองหยิบฝอยทอง ขนมชั้น ขนมเทียน ขนมเข่งด้วยแน่นอนเลยครับ มีหมาของใครชื่อบราวนี่มั้งครับ มาถึงอันดับที่ 1 แล้วครับของสุดเด็ด 7 อันดับ ชื่อน้องหมายอดนิยมของคนไทย อันดับที่ 1 นี้ได้ไปทั้งหมด 435 ตัวจาก 3,000 ตัวนะครับ นั่นก็คือเฉาก๊วยนั่นเองครับโหเป็นชื่อที่คุ้นมากเลยนะครับ รูปร่างลักษณะของเฉาก๊วยแน่นอนครับ จะต้องมีสีดำในตัวแน่ๆนะคะลองไปดูสิครับว่าเพื่อนบ้านของคุณหรือหมาของคุณมีชื่อเฉาก๊วยหรือเปล่านะครับ ซึ่งเป็นชื่อยอดฮิตของคนไทยนะครับ และก่อนจะจบ EP นี้นะครับ หมูแสนดีนะครับขอฝากไว้นิดนึงนะครับว่าถ้าคุณตัดสินใจที่จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วไม่ว่าจะเป็นหมาแมว หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เลี้ยงเขาด้วยความรักความเมตตานะครับ เจ็บป่วยก็พาเขาไปรักษานะครับ เรื่องของการดูแลเอาใจใส่เขาต้องการความรักความอบอุ่นจากเรานะครับ ยังไงฝากดูแลดีๆด้วยนะครับ และถ้าอยากจะโชว์อยากจะคอมเมนต์หรืออยากจะโชว์รูปน้องหมาของคุณนะครับ ในเพจของเรายินดีต้อนรับเสมอเลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แสนดีมีสุข Channel นะครับ พบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ